หลวงปู่เสาร์ กันตสีโล การธุดงค์ของหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล ท่านธุดงค์มาทางสกลนครในปีพ.ศ. 2465 หลวงปู่ทั้งสององค์คือหลวงปู่เสาร์ กันตสีโล และหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พร้อมพระเณรกลุ่มใหญ่ ได้ธุดงค์มาพักที่ป่าริมหนองน้ำบาก ใกล้บ้านหนองลาด ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร จากการเสาะหาข้อมูลของพระอาจารย์พิสิทธิ์ สายสมบัติ ได้เขียนไว้ว่า เมื่อปีพ.ศ. 2465 และหลังจากนั้นในพรรษาการอีก2 ปี ต่อมาสันนิษฐานว่า ท่านพระอาจารย์เสาร์ได้พำนักจำพรรษาอยู่ที่นี่ ส่วนท่านหลวงปู่มั่น ท่านได้ไปจำพรรษาที่วัดมหาชัย ตรงบริเวณที่คณะของหลวงปู่เสาร์พักจำพรรษา คือชายป่าริมหนองน้ำบากทางตะวันตกท้ายบ้านหนองลาด ต่อมาได้กลายเป็นวัดเรียกว่าวัดป่าหนองบาก ต่อมาภายหลังเมื่อการศึกษาได้ขยายตัวเข้ามาถึง ชาวบ้านจึงพร้อมใจกันใช้สถานที่วัดนั้นสร้างเป็นโรงเรียนประชาบาลขึ้น ซึ่งก็คือโรงเรียนบ้านหนองลาดวิทยาคารในปัจจุบัน ส่วนวัดป่าหนองบาก เดิมได้ขยับออกไปสร้างใหม่ในป่าทางทิศเหนือ ห่างจากที่เดิมราว2 กิโลเมตร ใช้ชื่อว่า วัดป่าราชสามัคคี มีพระอาจารย์บุญธรรมปัญสาโรเป็นเจ้าอาวาส ได้พัฒนาขึ้นมาจนเจริญรุ่งเรืองถึงปัจจุบัน มีหลวงปู่ประดิษฐ์อายุ 72 ปีเป็นเจ้าอาวาส หลวงพ่อวิริยังได้บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหนองลาด ในปีพ.ศ. 2465 ตามคำบอกเล่าของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตดังนี้ ท่านอาจารย์เสาและท่านอาจารย์มั่น พร้อมด้วยศิษย์ของท่านอาจารย์ทั้งสองรุ่นแรก และผู้เข้ามาฝึกหัดใหม่รวมกันจำนวนมาก จำพรรษาอยู่ที่สนอสนะป่า บ้านหนองลาด เป็นเวลา7 ปี ที่ท่านอาจารย์มั่นได้เริ่มแนะนำการปฏิบัติธรรมที่ง่ายๆ และได้ผลจริงจังจนถึงปีนี้ และได้มีผู้ได้รับธรรมชั้นสูงจากท่าน จนสามารถสอนธรรมกรรมฐานแทนท่านได้ก็มี มาในปีนี้ ท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งสอง ใครจะไปปรับปรุงแผนการให้ได้ผลดีขึ้น ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ จึงได้มีการรวมประชุมบรรดาสานุศิษย์ทั้งหลายให้มาจำพรรษาณที่นี้ แม้ท่านอาจารย์ทั้งสองจะได้ปรึกษาหารือเกี่ยวกับธรรมปฏิบัติเป็นประจำก็ตาม แต่ท่านพระอาจารย์เสาได้มอบให้ท่านอาจารย์มั่นเป็นผู้วางแผนงาน ตลอดถึงแนะนำธรรมปฏิบัติเพื่อให้พระทุกองค์ได้ยึดเป็นแนวทาง ทางฝ่ายบรรพชิต ท่านอาจารย์มั่นได้ยืนยันถึงการที่ได้ปฏิบัติมา และแนะนำมาก่อนแล้วนั้นเป็นทางดำเนินถูกแล้ว ว่าแต่ใครๆอย่าไปแหวกแนวเข้าก็แล้วกัน เพราะเมื่อดำเนินมาถึงเวลา7 ปีนี้เกิดผลสมควรตั้งใจแล้ว คือการปฏิบัติตามอริยสัจธรรม โดยเฉพาะท่านย้ำถึงการพิจารณากายนี้เป็นหลักประกันที่สำคัญยิ่ง ท่านได้ยกตัวอย่างมากมาย นับแต่พระบรมศาสดา และพระสาวกทั้งหลาย ซึ่งผู้ที่จะผ่านเข้าสู่อริยสัจนั้นจะไม่พิจารณากายไม่มีเลย ข้อนี้ท่านยืนยันอย่างแน่วแน่ การที่ท่านย้ำลงในข้อการพิจารณาโดยอุบายต่างๆนั้น เพราะกลัวศิษย์จะพากันเข้าใจผิดว่าเป็นการพิจารณาที่ไม่ถูก อาจจะเข้าใจไขว้เขว แล้วเป็นการเสียผลเป็นอย่างยิ่ง ทั้งท่านอาจารย์มั่นได้วิตกว่า กลัวผู้ที่ไม่เข้าใจโดยละเอียดถ่องแท้ จะพากันเขวหนทาง และพาให้หมู่คณะที่อยู่ในปกครองเขวหนทางตามไปด้วย เพราะท่านได้นิมิตภายในสมาธิของท่าน ณ ค่ำคืนวันหนึ่งว่า ขณะนั้นเป็นเวลาเช้า เราได้พบพระภิกษุสามเณรเป็นจำนวนมาก เข้าไปบิณฑบาตในละแวกบ้าน ในนิมิตนั้นเป็นที่น่าประหลาดใจคือ พระภิกษุสามเณรที่เดินตามเรามาดีๆ ก็เกิดมีพวกหนึ่งแซงซ้ายบ้างแซงขวาบ้าง ขึ้นหน้าเราไป บางพวกก็เลยเดินออกไปทางนอกทางเสีย และก็มีอีกพวกหนึ่งที่เดินตามเราไป การนิมิตเช่นนี้ท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ในที่นั้นฟัง พร้อมทั้งอธิบายว่า ที่มีพวกภิกษุสามเณรแซงท่านขึ้นไปข้างหน้านั้น คือบางพวกจะพากันอวดตัวว่าเก่งว่าดี แล้วก็จะละจากข้อปฏิบัติที่เราได้พาดำเนิน ครั้นแล้วก็จะเกิดความเสื่อมเสีย ไม่ได้ผลตามที่ได้เคยได้ผลมาแล้ว ซึ่งเขาเหล่านั้นก็จะมาอ้างว่าเป็นศิษย์ของพระอาจารย์เสา เป็นศิษย์พระอาจารย์มั่น แต่ที่ไหนได้ พากันหลีกเลี่ยงการปฏิบัติต่างๆที่เรากำหนดไว้ ที่สุดแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆ การจะปฏิบัติเพื่อการพิจารณากายอันนับเนื่องด้วยอริยสัจธรรมก็ยิ่งห่างไกล จำพวกหนึ่งเดินออกนอกทาง คือจำพวกนี้ เพียงแต่ได้ยินกิตติศัพท์เราแล้วก็อ้างว่าเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เสาของท่านอาจารย์มั่น บางทีจะยังไม่เคยเห็นหน้าเราด้วยซ้ำ ก็หาได้รู้อุบายแยบคายในการปฏิบัติแต่อย่างใดไม่ หรือพวกที่เคยอยู่กับเรามา แต่เมื่ออยู่กับเราก็เคร่งครัดเพราะกลัว แต่พอออกจากเราไปแล้วก็ไม่นำพาในข้อธรรมในการปฏิบัติของเรา เพียงแต่มีชื่อว่าเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เสาของท่านอาจารย์มั่นเท่านั้น แต่ไม่มีข้อปฏิบัติอันใดที่จะถือได้ว่าเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างอันนำมาจากเราเลย จำพวกหนึ่งที่เดินตามหลังเราไปนั้น จำพวกนี้เป็นผู้ดำเนินตามคำแนะนำของเราทั้งภายนอกและภายใน เป็นผู้ใคร่ต่อธรรม ต้องการพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร พยายามศึกษาหาความรู้ทุกๆประการที่มีความสนใจต่อหน้าหรือลับหลังก็เหมือนกัน รับข้อปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อยรักษาไว้ด้วยชีวิตจิตใจ เพราะจำพวกนี้ได้รับผลแห่งการปฏิบัติมากับเรา แล้วเกิดผลอันละเอียดอ่อนจากข้อวัตรปฏิบัติเหล่านี้ ก็เป็นที่แน่นอนว่าจะแปรผันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ พวกที่ออกนอกลู่นอกทางนั้น คือเขาเหล่านั้นไม่ได้รับผลอย่างจริงจังจากการปฏิบัติอยู่กับเรา เพราะเหตุที่ไม่ได้ผลจริงนั่นเอง ทำให้เกิดความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ แต่พวกที่เดินตามเราย่อมได้รับความเจริญ การที่หลวงปู่มั่นได้เล่าถึงเหตุการณ์ในอนาคตของศิษย์ของท่าน เพื่อเตือนสติให้พระเณรรุ่นหลังรำลึกถึงความที่ว่า ธรรมปฏิบัติที่หลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่น ได้ลงทุนลงแรงภาคเพียรพยายาม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จนบังเกิดผลดีมหาศาล จะพึงอยู่ได้นานเพียงใดนั้น ก็แล้วแต่ศิษย์ทั้งหลายจะพากันมีสติหรือภาคเพียรให้เกิดผลจริงจัง จะรักษาการปฏิบัติเหล่านี้ได้ ถ้าใครจักพึงกล่าวว่าเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เสาร์ ท่านอาจารย์มั่น เขาก็จะได้รักษาไว้ซึ่งข้อวัตรปฏิบัติของอาจารย์ และได้ผลที่สมจริง ที่กล่าวนี้เป็นการสอนแนวทางปฏิบัติสำหรับพระเณร สำหรับแนวทางปฏิบัติทางด้านฆราวาสนั้น ท่านเน้นหนักเรื่องการเชื่อ เพราะปรากฏว่าพุทธบริษัทบางพวก พากันไปนิยมนับถือในสิ่งที่ผิดเสียมาก เช่นนับถือภูตผีปีศาจ นับถือศาลเจ้า นับถือการเข้าทรง นับถือเทพเจ้าต่างๆ การนับถือสิ่งเหล่านั้นผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยแท้ เป็นการนับถือที่งมงาย ผู้ที่เป็นพุทธบริษัทไม่ควรที่จะนับถือสิ่งเหล่านี้ เมื่อถือสิ่งเหล่านี้เข้าก็เท่ากับการอ่อนต่อการศึกษา หรือการขาดปัญญาในทางพุทธศาสนา ทั้งๆที่เขาเหล่านั้นได้ปฏิญาณตนว่าได้ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้ว กลับมีจิตใจกลับกลอกหลอกลวงตนเองไม่นับถือจริง เพราะถ้านับถือจริงก็ต้องไม่นับถือสิ่งที่งมงายที่พระพุทธองค์ทรงตำหนิแล้ว